วันเสาร์ แหละกลางดึกนะคะแล้วก็ต้องขอบคุณท่านรองก่อนเลยว่า ตอนเปิดข่าวมานะคะก็ได้เห็นท่านรองไปที่หน้างานเรียบร้อยแล้วนะคะ จริงแล้วเนี่ยถึงเรื่องของการก่อสร้างที่พระราม2นะคะแล้วก็ทางด่วนพระราม3เนี่ยถึงว่าจะไม่ได้ลงนามในรัฐบาล ของเรานะคะแต่ว่ารัฐบาลเราก็ต้องรับผิดชอบเรื่องนี้ต่อเนื่องนะคะแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นก็ สร้างปัญหาแล้วก็เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น ซ้ำแล้วซ้ำเล่านะคะแล้วก็ action แต่ละครั้งที่ออกมาเนี่ยก็อยากให้มีสาระสำคัญมากมากกว่านี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะดิฉันก็ขอให้ทาง ทุกคนที่เกี่ยวข้องนะคะแล้วก็ทางกระทรวงคมนาคมด้วยว่าถ้าอย่างบางทีอย่างบริษัทรับเหมา ต่างๆที่ทำมาเนี่ยบริษัทใหญ่ๆรับเหมาเนี่ยก็มีการซับ รับเหมาเล็กด้วย นะคะแล้วก็ไม่แน่ใจว่า qualify หรือไม่นะคะในบริษัท